สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้เจอกันช่วงกลางวันค่ะ ช่วงพักเที่ยงนะคะ อ่า วันนี้มารีวิวรถอีกเช่นเคยค่ะ แต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมารีวิวให้รับชมค่ะ เนาะ แต่ว่าวันนี้เป็นตอนเที่ยงนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดค่ะ วันที่สี่ก็ส่งมอบรถแล้วนะคะ ก็เลยมาเตรียมรถให้ลูกค้านะคะ นี่ช่วงเย็นจะติดภารกิจนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเวลาเป็นช่วงเที่ยงนะคะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ วันนี้มาดูรถหล่อๆสวยๆกันนะคะ เป็นรถรุ่นยอดนิยมนะคะ เกรด Z ค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สี่ประตูตัวยกสูง เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดในศูนย์บริการนะคะ อยู่ในศูนย์บริการนี่นะคะ ข้างนอกร้อนมากนะคะ ก็เลยหลบร้อนนะคะ หลบร้อนมา ในศูนย์บริการนะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ นี่นะคะ Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z เกียร์ธรรมดาค่ะ สีขาวมุกนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ ยัง ยังไม่ตอบแชทนะคะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยที่สอบถามเข้ามา อ่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามา ที่เข้ามาในไลฟ์สดนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ภาพชัดเจนหรือเปล่าเอ่ย อ่า ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลย ทักทายกันหน่อยนะคะ ทักทายกันหน่อย ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากดูให้อ้อหน่อยนะคะ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดบอกได้เลยนะคะ จะได้นำไปปรับปรุงในครั้งต่อไป เนาะ ตอนนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ คราวที่แล้วที่เล่นเกมเห็นคอมเมนต์อยู่นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็นที่เน็ตช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะคะ อ่ะ โอเค นี่นะคะ มาแล้ว สวัสดีทักทายนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อย่าลืม แชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจในการทำงาน นะคะ อ่ะ มีเสียงซ้อนเล็กน้อย อ่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นโครเมียมค่ะ แบบสองชั้นนะคะ รุ่นตัวยกสูงจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวเริ่มต้นของยกสูงจะเป็นเกรด แอล ดี เอ นะคะ อันนี้ก็ขยับมาจากเกรด แอล ดี เอ เป็นเกรด Z ค่ะ ตอนนี้นะคะ มาดูออปชันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มาแล้วกดไลค์มาแล้วนะคะ เห็นแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ กดไลค์กดหัวใจมานะคะ เห็นแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ ทักทายกันนะคะ พิมพ์หนึ่งเข้ามาก็ได้นะคะ ให้อ้อเห็นคอมเมนต์หน่อยเนาะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ รุ่นที่เป็นยกสูงจะเป็นโปรเจคเตอร์ทั้งหมดเลย แล้วก็ข้อแตกต่างนะคะ ข้อแตกต่างจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ มีไฟเลี้ยวเหมือนกันหมดนะคะ จะเป็นแนวตั้งนะคะ ซ้อนกันบนล่างแบบนี้นะคะ ส่วนไฟตัดหมอกเกรด แอล ดี เอ เนี่ยจะเป็นตัวธรรมดานะคะ แต่ว่าเกรด Z เนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ถ้าดูภายนอกลูกค้าจะไม่รู้นะคะ นี่จริงๆแล้วดูเผินๆเนี่ยจะไม่รู้นะคะ ตัวนี้ว่าจะเป็น ข้อแตกต่างที่ตัวไฟตัดหมอกนะคะ เป็นตัว แอล อี ดี นี่แล้วก็มาดูอีกจุดนึงนะคะ ด้านข้างด้านข้าง ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ จะเป็นล้อแม็กค่ะล้อแม็กตัวเกรด Z เนี่ยจะเป็นขอบสิบแปดนะคะ ขอบสิบแปดนี่ ส่วนตัว แอล ดี เอ นะคะ ตัวเริ่มต้นเนี่ย จะเป็นขอบสิบเจ็ด นะคะล้อแม็กคนละลายกันด้วยคนละขนาดกันนะคะ ดูจากด้านข้างนะคะ ด้านหน้าอาจจะสังเกตไม่เห็น ดูจากด้านข้างได้เลยนะคะ นี่ ขอบสิบแปดนะคะ ล้อแม็กจะเป็นสีเทา นะคะ เกรดถัดไปจากเกรด Z เนี่ยขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเป็นเกรด แซด พี แล้วก็เกรด M นะคะ M จะเป็นตัวท็อป นี่นะคะ ตัว แซด พี กับตัว M เนี่ยล้อแม็กจะเป็นลายเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นขัดเงานะคะ คนละสี สีดำตัดกับสี เงินนะคะ ตัดกันจะเป็น two-tone แต่ว่าตัวเกรด Z เนี่ยจะเป็นสีเทาสีเดียวล้วนเลยนะคะ เป็นขอบสิบแปดเหมือนกันนะคะ ซีรีส์ยางเหมือนกันนะคะ ยางของ Bridgestone เหมือนกัน แล้วก็ในรุ่นที่เป็นตัวยกสูงจะมีบันไดข้างมาให้ทุกตัวเลยเหมือนกัน อ่ะขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วเห็นคอมเมนต์แล้วนะคะ อ่านบัตรสวัสดีค่ะทักทายนะคะ อ่าเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มือจับโครเมียมนะคะ ทั้งหมดเลยทุกรุ่นนะคะ ที่เป็นตัวยกสูงเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็จะมีทั้งหมดเช่นเดียวกัน ด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดำ แล้วก็แก้มข้างนะคะ Highlander เป็นโลโก้สีเงินนะคะ สีเงินโครเมียม นี่นะคะ คันนี้ตกแต่งก็จะมีติดกันสาดนะคะ ติดกันสาดเพิ่มเติม แล้วก็ติดฟิล์มนะคะ ติดฟิล์มนะคะ อ่า นี่ อ๋อน้ำบัตรบอกว่ารอคาดเอว เล่นเกมได้คราวที่แล้วใช่ไหมคะ อ่า แจ้งนิดนึงนะคะ ลูกค้าที่เล่นเกมได้คราวที่แล้วนะคะ อ้อขออนุญาตจัดส่งเป็นอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์นี้รถรถส่วนตัวของอ้อเองนะคะ เข้าศูนย์นะคะ ไปทำสี อ่า ยังไม่เสร็จนะคะ จะไม่มีรถโดยสาร นะคะ ไม่มีรถขับพาไปส่งของให้นะคะ ขออนุญาตเป็นอาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์หน้ารถน่าจะเสร็จแล้วนะคะ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยได้แน่นอนนะคะ ได้แน่นอน อ่า ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะคะ ได้ทุกท่านแน่นอนแต่อาจจะช้านิดนึงนะคะ อ่าพี่นักเลศเช่นเดียวกันนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ แจ้งด้วยแล้วกันนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์รอพร้อมค่อยส่งครับ อ่า เป็นอาทิตย์หน้านะคะ ที่หน้ารถจะเสร็จแล้วนะคะ อ่า ขอโทษขออภัยลูกค้าด้วยส่งช้านิดนึงนะคะ อ่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้าย ด้านท้ายก็เป็นโครเมียมค่ะ นี่นะคะ โครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งประตูสี่บานแล้วก็ด้านท้ายนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ มีกล้องก็มีจอข้างในมาคู่กันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ Dual Sonic นะคะ เป็นสองชั้น นี่นะคะ ไฟท้ายสวยมากหล่อมากนะคะ แล้วด้านท้ายจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่จะแบ่งแยกเกรดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ โลโก้เกรด Z นะคะ ตัว แอล ดี เอ จะไม่มีตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะหายไป ส่วนตัวเกรด Z ก็จะมีแบบนี้ แซด พี แล้วก็ M ก็จะมีเช่นเดียวกัน มีเกรดเดียวที่จะไม่มีติดก็คือ แอล ดี เอ นะคะ วิธีการสังเกต ลูกค้าบางท่านก็ อัปเกรดนะคะ จาก แอล ดี เอ ก็ซื้อโลโก้ตัว Z มาใส่ก็ได้ นี่นะคะ อ่า งบอยู่ที่ หลักร้อยนะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะไฟท้ายเหมือนกัน ไฟท้ายเหมือนกัน กันชนท้ายก็เหมือนกัน มือจับก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ตกแต่ง กระบะ liner นะคะ เป็นของ ดีแม็ก ค่ะ อันนี้ก็แถม ดีแม็ก ให้นะคะ อ่า ตัวตะขอนะคะ ตะขอตัวนี้ นี่นะคะ ทั้งสี่จุดเลย แข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ใช่ยางไม่ใช่พลาสติกนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็ก นี่นะคะ จะแข็งแรงกว่านะคะ ตัวสีดำๆเนาะ อันนี้มันจะ แข็งกว่า อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ เกรด Z ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ เดี๋ยวหามุมก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ Security System นะคะ ตัวนี้จะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป ตัวนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้ก็คือสัญญาณการขโมยนั่นเองนะคะ อ่า เวลาที่ ลูกค้านะคะ ใช้รีโมทนะคะ กุญแจรีโมทเปิดปิด นี่นะคะ กุญแจรีโมทเหมือนกันค่ะ เกรด แอล ดี เอ ก็จะเหมือนกัน นะคะ เกรด Z ก็จะเหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่ว่าด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้ ของตัวเกรด Z จะเป็น Immobilizer นะคะ ส่วน แอล ดี เอ จะเป็นธรรมดา เป็นแค่กุญแจรีโมทเปิดปิด นะคะ อันนี้ข้อแตกต่างภายนอกเหมือนกันนะคะ แตกต่างกันตรงภายในแล้วก็สัญญาณการขโมยเช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็คือจะมีเสียงร้องค่ะ ง่ายๆ นี่นะคะจำง่ายๆว่าตัวนี้จะมีเสียงร้องนะคะ เวลากดรีโมทนะคะ หรือว่าไขแล้วมาไขด้วยกุญแจตัวนี้ก็ร้องเหมือนกัน นะคะ หรือมีขโมยนะคะ มางัดแงะมาไขตรงนี้ ก็จะร้องเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็น แอล ดี เอ นะคะ กุญแจลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ เรามองไม่เห็นหรอกว่ามี immobilizer หรือเปล่านะคะ ตัวแต่ตัวนั้นไม่มีจริงๆนะคะ มีเฉพาะในรุ่นที่เป็นเกรด Z ขึ้นไป ส่วนกุญแจในรุ่นเกรด แซด พี แล้วก็ M นะคะ จะไม่มีตัวนี้ เพราะตัวไขกุญแจจะไม่มีนะคะ อ่า จะเป็นกุญแจ อ่า ตัวรีโมทที่เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้จะไม่มี ลักษณะกุญแจก็จะแตกต่างกัน แต่ว่ามีระบบ immobilizer ก็คือระบบป้องกันกุญแจผีนะคะ เช่นเดียวกัน เอาง่ายๆก็คือตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะคะ มี immobilizer ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ลักษณะกุญแจจะแตกต่างกัน พอเสียบกุญแจเสร็จเห็นไหมคะ มันจะมีเสียงเตือนนะคะ โปรดดึงกุญแจออกนะคะ ตัวนี้ก็คือการเราลืมนะคะ ลืมดึงกุญแจออก พอเราดึงกุญแจออกปุ๊บ เสียงก็จะเงียบไปแล้วนะคะ กรณีที่กุญแจเสียบคาอยู่นะคะ แล้วก็เปิดประตู ตัวนี้ก็จะร้อง แต่ถ้าเราปิดประตูมันก็จะไม่มีเสียงร้องนะคะ อ่า หรือว่าเราเปิดสวิตช์ไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ร้องแล้ว เพราะว่า standby รอลูกค้าสตาร์ทเครื่องนะคะ อ่า อันนี้ standby แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟทุกอย่างโชว์ขึ้นมา เตรียมพร้อมทำงานนะคะ อันนี้ไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้ อ่า ตัวนี้คือไฟ standby นะคะ standby พร้อมทำงาน แต่ถ้าเกิดลูกค้าสตาร์ทรถเสร็จแล้วนะคะ ไฟเครื่องยนต์ถ้าเกิดโชว์นะคะ ตัวนี้แสดงว่ารถมีปัญหา อ่า ก็ลูกค้าก็ดูจากสัญลักษณ์นะคะ ว่าสัญลักษณ์ไฟที่โชว์เป็นสัญลักษณ์อะไร ไปเปิดที่สมุดคู่มือดูได้เลยนะคะ ตัวนี้มีบอกทั้งหมดเลยนะคะ อ่า อันนี้มาตรวัดตัวนี้นะคะ สี่จุดสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้เรียกว่ามาตรวัดอัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี นะคะ มีในเกรด Z ขึ้นไป แต่ถ้าเป็น แอล ดี เอ จะคนละลักษณะกันนะคะ คนละแบบ อ่า มาตรวัดที่ให้ดูก็จะมีน้อยกว่านี้นะคะ ตามที่ได้รีวิวไปแล้วเนาะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นหุ้มหนัง เกรด แอล ดี เอ จะเป็นธรรมดานะคะ หุ้มหนังแบบนี้ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปเลยเหมือนกันหมดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Cruise Control ก็คือตัวล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็สามจุดด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเซตค่า เซตค่าตัวมาตรวัดตัวนี้นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ปรับเสียงปรับโหมดนะคะ ด้านล่างสามตัวนี้ก็คือรับสายวางสายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคำสั่งเสียง นี่นะคะ พวงมาลัยก็ปรับได้ได้สี่ระดับนะคะ อ่า เข้าออกแล้วก็ขึ้นลงนะคะ ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ในรุ่นเกรด Z ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าจะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับเบาะสูงต่ำนี่นะคะ ยกขึ้นยกลงได้เลย นี่ ส่วน แอล ดี เอ จะไม่มีนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะผ้าด้วย ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังให้ หนังก็จะหนังทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงแผงข้างด้วย อ่า น้าบาททำงานก่อนครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะ น้าบาทขอบคุณนะคะ อ่า ขอบคุณ มาดูย้อนหลังได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ออกมารีวิวให้ลูกค้าเจ้าของรถนะคะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ ยังไม่เห็นรถเลยนะคะ จ่ายตังค์มาแล้ว มารีวิวให้ลูกค้าดูว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ให้ครบแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจเนาะ มารับรถวันที่สี่ อ่ะ อันนี้แผงข้างก็เป็น เป็นหนังเช่นเดียวกันนะคะ หนังสีดำด้วยตะเข็บด้ายสีขาวเหมือนกัน ทั้งคันเลยนะคะ รวมถึงด้านหลังด้วย ส่วนตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์ก็หุ้มหนังเช่นเดียวกันนี่นะคะ หนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาวนี่เลย ตัวเกียร์นะคะ หกเกียร์นะคะ เป็นหกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี แล้วก็ สามพัน ซีซี นี่ จอนะคะ จอในรุ่นนี้นะคะ แอล ดี เอ กับ Z จะเป็น เจ็ด นิ้วนะคะ ในการสะท้อนหน้าจอในการใช้งาน อ่า อ้อรีวิวไว้แล้วนะคะ ลงมาให้แล้วด้วย ด้านล่างจะเป็นพวกระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์ กระจกนะคะ กระจกมองหลังตัวนี้ปรับตัดแสงได้ นี่นะคะ กลางวันกลางคืน ตัวบังแดดค่ะ ซ้ายขวา นะคะ ซ้ายขวาตัวนี้ จะมีกระจกให้นะคะ เปิดขึ้นมาก็จะมีไฟด้วย อืม ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ที่เก็บแว่นนะคะ ที่เก็บแว่น นี่กดเข้าไปก็จะเด้งออกมา ไฟนะคะ แล้วก็มีไฟในเก๋งค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลำโพง ลำโพงมีสองตัวนะคะ เป็นลำโพง surround อ่า ส่วนด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลัง มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เป็นหนังเช่นเดียวกันค่ะ มีที่เท้าแขนตรงกลางนะคะ กรณีที่ด้านหลังมีผู้โดยสารแค่สองท่านนะคะ นี่เป็นที่เท้าแขนและที่วางแก้วด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ แอร์หลัง เกรดเกรด Z ขึ้นไปนะคะ แอล ดี เอ จะไม่มี แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี มีมีบริการให้สำหรับผู้โดยสารข้างหลังค่ะ ที่จะชาร์จแบตไม่ต้องแย่งกับด้านหน้านะคะ กระเป๋าก็มีให้เช่นเดียวกันค่ะ ซ้ายขวานะคะ ที่จับค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ มีทั้งซ้ายและขวา แล้วด้านบนตรงนี้ก็มีอีกเช่นเดียวกัน นี่ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ บอดี้จะเหมือนกันนะคะ ทุกเกรดเลย แอล ดี เอ Z แซด พี แล้วก็เกรด M นะคะ บอดี้ความกว้างของตัวรถเหมือนกันเลย สีนะคะ สีขาวมุกจะแพงกว่าสีอื่นนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนสีเมทัลลิกสีอื่น แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ราคาจะต่างกันอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท เนาะ รุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ มีเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับเกรด Z ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปมีเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ถ้าเกียร์ออโต้เนี่ย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ในรุ่นที่เป็นสีเมทัลลิกนะคะ ส่วนสีขาวมุก เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงมีลูกค้าส่งไลน์มานะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่ตอบนะคะ ขอให้จบไลฟ์สดก่อนเนาะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจ เบอร์โทรขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ ติดต่อได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี Line นะคะ เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อ่าสะดวกโทรก็ได้นะคะ ตอบได้ง่ายๆ ชัดเจน แล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ ส่วน ไอ ดี Line นะคะ ลูกค้าแอดมาแล้วก็พิมพ์ข้อความไว้เลยนะคะอ้อสะดวกอ้อจะรีบตอบกลับ หรือจะเป็นทักแชท inbox ก็ได้ นะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆญาติพี่น้องใครสนใจก็มีค่าแนะนำให้นะคะสำหรับ คนที่แชร์นะคะ มีค่าแนะนำให้ถ้ามาจากโพสต์ที่เราแชร์นะคะ หรือโทรมาบอกอ้อก็ได้ มีเพื่อนสนใจนะคะ ให้เบอร์โทรอ้อมาได้เลยนะคะ ที่เหลืออ้อจัดการเองทั้งหมดเลยนะคะ วันรับรถลูกค้าก็มารับค่าแนะนำได้เลยนะคะ ฝากด้วยละกันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รวมถึงแฟนเพจที่รับชมย้อนหลังนะคะ ดูเสร็จแล้วก็สามารถแชร์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งวันที่สี่นะคะ ช่วงเช้าลูกค้ามารับรถนะคะ ของลูกค้าคุณทรงกรดนะคะ คันนี้ Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z เกียร์ธรรมดาสีขาวมุก ราคา แปดแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้ มาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ มีงบประมาณเท่าไหร่ อยากจะผ่อนกี่ปีนะคะ เดี๋ยวอ้อคิดค่างวดให้ดูเนาะ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็ผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ